เพิ่งออกจากห้องซาวน่าค่ะ มีเรื่องที่ อยากจะคุยให้บรรดา คุณแม่คุณพ่อ ฟังนะคะ มีลูกสอนลูก มีหลานสอนหลาน ไม่ต้องเข้าไปรวยมากหรอก ให้เป็นเด็กดี ให้เขาถามถึงว่า พ่อแม่เธอคือใคร ทำไมเลี้ยงลูกดีจัง พ่อแม่ก็ภูมิใจ ไม่ต้องรวยหรอกค่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว นะ เจ้าจงเป็นคนดีทุกคน ลูกแม่ต้องเป็นคนดี นะ ไม่ต้องเอาร่ำรวย คนเราสัจธรรม รวยก็เอาไปไม่ได้ ตายกันทุกชีวิต แต่ตอนอยู่ในโลกบนโลกใบนี้ ให้ทำความดีดีกว่าค่ะ นะ ตายแล้วให้เขาร้องไห้ให้เขาคิดถึง หรือว่าอยู่ว่าก็ถามหาพ่อแม่เธอเป็นใคร เธอทำไมสอนเธอมาดีจัง เนี่ยแค่นี้แม่ก็ภูมิใจแล้วค่ะ นะ เราก็หาเงินก็รู้แค่ว่า เออ ให้เป็นสี่ ให้ทำเป็นสี่ส่วน นะคะ เงิน ส่วนหนึ่งฝากธนาคารเผื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยใช่ไหมคะ อีกส่วนหนึ่ง ก็ เอาไว้กินไว้ใช้ประจำวัน อีกส่วนหนึ่งก็ทำบุญให้ทาน อีกส่วนหนึ่งก็เผื่อลูกเผื่อหลานมาขอ แค่เนี้ย ชีวิตง่ายๆ มีมากก็มากเรื่องค่ะ เดี๋ยวลูกหลานแย่งชิงกันอีก เห็นแต่ดูข่าวหน่อย ค่าตัดตอนมรดกพ่อแม่อย่างเงี้ย อย่าค่ะ เราต้องเปิดอกกับลูก ให้ลูกรู้จริงๆว่าเรามีเงินแค่นี้นะ เรามีแค่นี้นะ เราจะเก็บไว้รักษาตัวเรานะ แต่เราไม่เอาของพวกเธอนะ เราจะไม่เบียดเบียนพวกเธอ พวกเธอก็ ให้เธอเกิดมาแล้ว เธอก็หากินตามที่เธอถนัด ใช่ไหม มันถนัดไม่เหมือนกันค่ะ จะไปลิขิตฉีดให้เขาเดิน เขาคงไม่เดินตามเราแน่นอน ก็ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างชีวิตเกิดมาแล้วนะคะ ถึงจะก้อนเลือดออกจากเรามาก็จริง แต่มันคิดคนละแบบ ก็คิดให้เขาเดินเอง แต่ขออย่างเดียวค่ะ ขอให้เป็นเด็กดี ขอให้เป็นคนดีในสังคม นะ อย่าให้เขามาว่าได้ว่า เฮ้ย ลูกใครพ่อแม่เป็นใครไม่สั่งไม่สอนลูกเลย อย่า พ่อแม่จะ ให้ตายซะดีกว่าถ้าจะได้ยินคำนี้ นะ ให้เขาถามว่า โอ๊ย พ่อแม่เธอเป็นใครอ่ะ ทำไมสอนลูกได้ดีจัง เนี่ย อยากได้ยินคำเนี้ย ไม่ต้องเอารวยมากหรอก นะ เอาแค่เราไม่เบียดเบียนใครก็พอ หาแม่สั่งสอนว่าให้ไปหาอยู่หากิน ไม่ได้ถึงขนาดว่าไปหาร่ำหารวย นะ เห็นคนรวยไหมคะ ชิงดีชิงเด่นกัน หัวถึงหมอนก็นอนไม่หลับเพราะคิดว่า กูจะเอากูจะเอาอีกกูจะเอาอีกกูจะรวยกูจะรวย นะพวกเราไม่ต้องคิดอะไรมากหัวถึงหมอนก็หลับ เพราะไม่ได้คิดถึงขนาดจะ เอารวยคนเราเดี๋ยวก็ตายแล้วค่ะ สัจธรรมเกิดแก่เจ็บตาย นะคะ เหลือเฟือเหลือปากเหลือท้องเหลือไส้นะมันมันเกินเหตุอะฮะ เราก็สมควรว่าเออเราอายุขนาดนี้เรามีเงินเก็บขนาดนี้รักษาตัวแค่นี้ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ใช่ว่ามีมีคืบเอาศอกมีศอกเอาวาอย่างนั้นนะมันก็ไม่มีการสิ้นสุด มันก็ไม่มีการก็มีการเข็นฆ่าฟันกัน เป็นการที่ว่าแข่งดีแข่งเด่นกันเราไม่ต้องแข่งกับใครค่ะเหมือนชนบทนะไปเที่ยวชนบทชื่นใจจะตาย เขามีน้ำพริกถ้วยหนึ่งแล้วเขาก็บงล้อมวงกันแล้วก็ จิ้มน้ำพริกถ้วยนั้นนะแล้วก็ยิ้มกันคุยกันเขาไม่คุยเรื่องเงินเขาก็คุยเรื่องสัพเพเหระของเขา แต่คนรวยล่ะคะนั่งทานข้าวด้วยกัน คุยแต่เรื่องเงินใช่ไหม จะไปเอาจุดไหนจุดไหนมาอีกแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ซีเรียสเลยเขาถือว่าเขามีน้ำพริกปลาร้าถ้วยหนึ่งเขาจิ้มแล้วเขาเขาอิ่มเขาก็เข้านอนกัน ทีวีเขาก็ไม่มีทีวีเสพ ไม่ได้เสพทีวีเพราะเช้ามาต้องไปลงนาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เขาไม่ต้องมีทีวีมาดูข่าวข่าวอะไรมาเสพติดอะไรคนนู้นคนนี้ไม่ต้องชีวิตใครชีวิตมันค่ะ นี่สอนลูกสอนหลานเหมือนกันถึงอยู่ข้างในนี่ก็สอนว่าชีวิตใครชีวิตมันอย่าไปยุ่งชีวิตเขาเขาจะทำยังไงก็เรื่องของเขาแต่เราจะต้องทำชีวิตเราให้ดีที่สุด แล้วก็อย่าเกเรอย่าให้ใครว่าพ่อว่าแม่ได้ว่าไม่สั่งไม่สอน แค่นั้นที่ต้องการ นะแล้วตัวเราเราก็ป้องกันตัวเราแค่ มีกินมีใช้รักษาตัวเองแค่นั้นพอไม่ต้องโลภมากเอาไปไม่ได้ นะคะคนมีมันมันบาปบุญมันอยู่ที่ใจค่ะ จะรวยแค่ไหนอ่ะถ้าใจยังเป็นบาปอยู่มันก็ไม่มีความสุขหรอก จะจนขนาดไหนแต่จิตใจมีบุญมีการว่าให้ มีคำว่าให้ อย่าอย่ามีคำว่าจะเอาเอาของเขาน่ะมันไม่มีความสุขหรอกค่ะแต่ถ้าให้เนี่ยมีความสุขได้ให้คนนู้นได้ให้คนนี้มีความสุขแต่ไปรับของคนอื่นมันไม่มีความสุขหรอกค่ะ นะ อืมให้รู้จักให้เผื่อแผ่ ให้ทานให้คนที่เขาด้อยกว่าเรา นะคะเราจะไปมองคนที่มันสูงกว่าเรา เรามองคนที่เขาแย่กว่าเราอะนะคะ ชีวิตเราจะได้มีความสุข เดี๋ยวเราก็ตายแล้ว อายุขัยคนเราก็แค่เจ็ดสิบกว่า นอกนั้นก็ทุกอย่างผุพังหมดละ มีเงินก็ต้องเอามาไว้ <laughs> รักษาตัวเอง เจ็ดสิบกว่าไปเร็ว เดี๋ยวก็เจ็บก็โอ้ยนู่นโอ้ยหน้าโอ้ยหลังละ ตับไตไส้พุงข้างในก็เริ่มจะเน่าจะเปื่อยแล้ว ป่วยการค่ะ ตอนอยู่ตอนใช้ชีวิตตอนเนี้ย ที่เราเดินได้เนี่ยแข็งแรงเนี่ยให้มีความสุข ไหว้พระสวดมนต์ ให้ลูกให้หลาน เป็นเด็กดี เป็นคนดี เราก็ไม่ต้องไปเบียดเบียนใคร เราก็อยู่ของเรา มีน้อยกินน้อย นะ อยู่แบบพอเพียง แบบพ่อหลวงสอน อยู่แบบพอเพียง ปลูกผักกินเอง กินผักที่ปลูก แล้วปลูกผักที่เรา ปลูกผักที่เรา เราก็กินผักที่เราปลูก แล้วก็ปลูกผักที่เราจะกิน <laughs> ใช่ไหมคะ นะคะ ชีวิตคนเรา เดี๋ยวก็ตายจากกันค่ะ ไม่นาน โอเคนะคะ ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกชีวิต มีแต่ความสุขค่ะ แล้วขอให้ลูกหลานทุกคนก็มีแต่ความสุข พี่น้องทุกคนก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ อย่า อย่าคิดอะไรมาก <laughs> หลั่นล้ากับชีวิตดีกว่า โอเคนะคะ